อิทังเม ญาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุญาตโย ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ อีกวงวานญาติมิตรสนิทชน คนเคยร่วมเคยรักสมัครใคร่ขอจงได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอทุกท่านได้กุศลผลนี้เทอญสาธุ
บวชอยู่บ่ปีนี้ บ่ บวชอยู่กุฏิใด แล้วแต่ดอก
บ่ย่านพ่อครูให้บ่ว่าบวชนี่
หายแล้ว หายมาอยู่น้ำหลาย
เตรียมตัวเตรียมใจไว้
ยายว่าได้20
ยังหลาย
ยังฟังบ่ฮู้เรื่องภาษาเพิ่น
กันโดนกัน กันมาโดน
ยิ่งคุ้มเกิน
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปป อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สามเณรสรายุทธอินทรสอนสามเณรภานุวัฒน์เชียงเดช บอกไปเอาไปเจดอกนักเรียนเถ่านี่ก็ได้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังนิมนเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติระโส ยะถาเสี่ยงไปซอยงานหลวงพี่เกตไปเสี่ยงไปทั้งสามเลยอิเมนาบุญญากรรมเมนาอุปัชฌายะโกโนตาราอาจาริโยปปาราจมาตาปิตา ปิยามามังสุริโยจันติมาราชปุณณวันตานาราปิจาพระมมาราเอตาจตุโลกปาราจเทวตายโมเมตามานุสัจจมัจจตา สัพเพสัตตาสุขิโหตุปุญญานิปะกตานิเมสุขังตติเวทาเอตุกิตังปะเวทาโลมัตตังอิเมนาบุญญากรรมเมนะอิเมนะอุเทเสนะจักขิปะหังสุรเวเจวตานุปาทานาเจตานะเยสันตาเนหินาธัมมายาปานิปานาโตมังมังนาสันตุสัพพตาเยวายัสสัจโต โอโจเจตังสติปัญญาสันเตโหวิริยมินามาลาลาพันตุโนตาสังกาตนจาปริเยสุเนพุทธาเจภาวะโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกโพโตจัสสังโฆนาโทตโรมะมังเอโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังลพันตุมาทัสสะปุญญานุภาเวนะมาโรกาสังลพันตุมา ข้าพเจ้าจะฉันภัตตาหารมื้อนี้ไม่เพื่อเล่นไม่เพื่อมัวเมาไม่เพื่อประดับไม่เพื่อตกแต่งแต่ฉันเพื่อยังอัตภาพนี้ให้เป็นไป และปฏิบัติธรรม
โอ้ยกินนำแน่ข้าวนาน อยากกินนำเด้ โอ้ แกงหน่อไม้
เปรี้ยวแซ่บแซ่บ
แกงหน่อไม้เปรี้ยว
ผัดเส้นอร่อย
โอ้ย
มีแต่แนวแซ่บ
มีแต่แนวแซ่บแซ่บ แกงหน่อไม้อีกแล้ว
สตรอเบอรี่ก็มี
โอ้ย ออกแกงหน่อไม้
อยากกินนำเด้ มาเด้อครับ เด้อ กินข้าวครับ
สองคนไปเลย
จักบ่เห็น